กูหมดกับมึงจะห้าร้อยละสรุปมึงเคยดู
อ่ะ
My Mate Nate ไหม
เคย จบเคยครับ เคย เป็นอะไรกันมาเป็นเนี่ย
มึงไม่เคยดู My Mate Nate ไอ้โกหกไอ้เด็กเอ๋อไอ้กุมารอ้วน
โอ้ เคยครับเคยครับ มึงเป็นอะไรเนี่ย มาเดแฟน
พี่เปาออกอายุน้อยร้อยล้านตาออกอายุน้อยร้อยโล
พี่เปาอยู่ในลานตาลร้อยโลแล้วทำไมครับ ร้อยโลพ่อมึงอะกูไม่เคยถึงหรอกร้อยโลอะ
อนาคตพี่ดำมืดพอๆกับหัวนมแม่พี่ไหม
มึงดูอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูถามไอตาชาตินี้มึงจะได้กอดเขาป่านงูเขียวไหมยาอ่อน
เฮ้ย ไม่มีไม่มีตาจริงๆหรอ ฮะ มานี่ดิมานี่ดิ อ๋อ ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
เดี๋ยวผู้หญิงว่า
ทำไมต้องด่าพี่ตาด้วยวะเดี๋ยวอีกสักพักมันก็แก่ตายไปพร้อมกับอีแหม่มอยู่แล้ว
แก่ตายพ่อมึงอะโอ้โหไม่แต่ดูแรงๆกลัวเห็นไหมผู้หญิงเขากลัวเนี่ย มันไม่รู้ครับมันเป็นสัตว์นรกชอบโดมาแต่อย่างเงี้ยอะไรกัน
พี่เคยดู My Mate Nate ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยคนโดเนทมึงจะด่าผู้หญิงทำควยไรอย่าหน้าตัวเมีย
โอ้โหล้านล้านล้าน ล้าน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  ล้านล้าน โอ้โหไอ้เหี้ยมันกัดกูยิงนั่นหนอนออ่ะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทของคามน้องชาย
พี่เคยดู My Mate Nate ไหมครับ
ส่วนครับ มึงถามกูกี่รอบแล้วนะบอกกูเคยดู
ลูกอีสัตตะมึงก็ได้แค่ดูเขากอดกันป่านงูเขียวแหละยาอ่อน
กอดกันอะไรครับเขานอนที่ห้องกับผัวครับโทษทีนะ น้อง จะพิมพ์อะไรอ่ะน้องเขาแยกกันกับผัวเขานอนแยกกันน้องเป็นอะไร เขานอนแยกกันครับน้องชาย
พี่เคยดู My Mate Nate ไหมครับ
เขานอนแยกกันกับผัวครับเคยครับมึงเป็นกับไมเมนเนตเนี่ย ฮะ น้องเป็นอะไรเนี่ย
เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอสตรีมเมอร์ด่าคนดูทั้งที่คนดูยังไม่ได้ไปทำไรให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสถุนสวยมาก
ครับ ไปลอง ลองไม่ได้ทำ ถามคุณพัดดูก็ได้ถามคนดูเขียวดูก็ได้
กูว่าพี่แป้งเขาชอบมึงว่ะพี่ตาล่อเลยพี่ชาย
รออะไรอ่ะ
แค่นั้นแหละผมถามว่าจะสักจริงไหมจะทำให้จะกลับโคราชเฟซคนที่พี่แอดมาช่างสักวันนั้นแหละพี่
สักจริง โอเคสักน้อง
หัวเขาได้กอดได้หอมแล้วมึงละได้ไรได้แค่มองยาอ่อน
ฝึกร่างหนีตำรวจก่อน
พี่เคยดู My Mate Nate ไหมครับ
เคยครับ
ปริมคุงไลฟ์แล้วไปดูปริมคุงดีกว่าไอ้ตาด่าคนดู
เชิญ พาเที่ยวยุโรปอ่ะ
พี่เคยดู
ฮอกไกโดอ่ะ
My Mate Nate ไหมครับ
โอ้ยเย็ดแม่กูบอกกูเคยดู เคยครับ
นับถือพี่วะโดนด่าแค่ไหนก็ไปให้อีดอกแหม่มหีบานนิโครุ่มเย็ดคาร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห โอ้โห โดนเนตไปล้าน
ดีครับพี่ชายใหญ่
ดูมันโดมาว่ะ
พี่เคยดู My Mate Nate ไหมครับ
เคยครับ มันก็ไม่รู้นะว่ากูไปทางไหนนะเคยดูนะมันจะตามกูมาถูกไหม
My Mate Nate เคยดูพี่ไหมครับ
เฮ้ย เป็นอะไรกับ My Minute วะฮะ กูเริ่มงงงี้แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่เคยดู My Mate แปดไหมครับ
โอ้โห พี่เคยดู My Mate แปดไหมครับไม่ไม่รู้จักครับชื่อนี้ รู้จัก My Mate สวัสดีครับวันนี้เราก็มา แอบในตึกอาคารนี้นะครับท่านผู้ชม
พี่ชอบดู My Mate ไหมครับ
ใคร ที่สามารถรอดได้ผ่านสิบนาที เราจะเอารับเงินรางวัลไปเลยนะครับหนึ่งถึงหนึ่งแสนบาท จะมีเพียวมีนู่นมีนี่มีนั่น
พี่เคยดู My Mate สวยไหมครับ
<laughs> เห็นไหมล่ะ กูบอกแล้วกูเคยดู ดูคลิปที่เขาไปแอบ แฟนตัวยงพ่อมึงกูเคยดูเป็นบางคลิปนอกนั้นก็ไม่ไม่ค่อยได้ดู ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเลย ดูตั้งแต่ สามสี่ล้านซับไครอะ หาว่าเอาอะ ป่าฟ้ามาลีวะปากโซวาโซลา
หน้าร้านปืนหน้าร้านปืน
หวยเอ้ย
พี่เคยดู My Mate Name ไหมครับ
ห่วย เอากูทั้งสอนอเลยไง
ตกตก รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
พี่เคยดู My Mate Name ไหมครับ
เอ้าน้อง
ฮัลโหลน้องไม่ต้องทำคดีเขาหนักแน่
ยังไงมึงก็ลองไปดูเองว่ะ
พี่เคยดู My Mate Name ไหมครับ
พี่น้องน้องเริ่มโดนกวนส้นตีนกันแล้วนะเนี่ย
ดีครับพี่ชาย
เริ่มโดนกวนส้นตีนแล้วนี่รู้จกรู้จักพ่อมึงนะ ดีครับภูวดลไอ้ดนหรือเปล่าเนี่ย
กูหมดกับมึงจะห้าร้อยละสรุปมึงเคยดู
อ่ะ
My Mate Name ไหม
เคย จบเคยครับ เคย เคยดู
มึงเคยจริงใช่ไหมตอนเปิดคลิป My Mate Name พูดว่าไง
เป็นอะไรกันมาเนี่ย
มึงไม่เคยดู My Mate Name ไอ้โกหกไอ้เด็กเอ๋อไอ้กุมารอ้วน
โอ้ เคยครับเคยครับ มึงเป็นอะไรเนี่ย ช่วงนี้พี่เขาไม่สบาย
พี่รัก My Mate Name มากไหมครับ
โอ้ย เป็นอะไรครับกับ My Mate เนี่ยไอ้ My Mate เนี่ยน้องเป็นอะไรครับ
พี่ไม่รัก My Mate Name หรอไอ้กุมารอ้วนไอ้ลูกนิโก
แต่ว่าสตาร์ทาวก็ ก็อาจถามว่าดาวทาวมีโอกาสได้เล่นไหมก็ ก็ต้องเป็นซีซั่นสอง
ถามเฮียหมัดหน่อยครับเคยดู
ก็ต้องเป็นซีซั่นสอง
My Mate Name ไหมครับ
ในการแข่ง
โอ้โห
ตอนนี้มันตัดไปแล้วไง
มันเคยดูครับเคยดูกันทุกคนแหละ เคยดูทุกคนครับน้อง
อ่าสวัสดีครับผมไมเมดเนทนะครับ วันนี้นะครับผมจะมากินน้ำท่อมให้อ่า
<laughs> เหยียดแม่เมืองไม่มีไม่มีสะดุดไม่มีอะไรแคทอ้าวไม่แคทนี่หว่า